ทิศทางราคาวัวในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวัวในราคา สามหมื่น นะครับ ซึ่งเป็นวัวซากที่ผมนำลงมานะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูคลิปไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ศรีตา ชาแนลครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงทิศทางทิศทางของราคาวัวบ้างครับ ว่าตอนนี้นะครับราคาวัวซากมันมีราคาขึ้นลงประมาณไหนบ้างครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะพาพี่น้องมาดูก็ในราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ ผมก็จะให้พี่น้องได้เปรียบเทียบนะครับ กับวัวที่พี่น้องอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายนะครับ ว่ามันมีลักษณะตรงตามที่ผมซื้อมาหรือไม่นะครับ แล้วก็ลักษณะที่ผมจะซื้อมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับ สวัสดีครับ ครับนี่ก็จะเป็นวัวในราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ผมก็จะบอกทิศทางวัวและก็ลักษณะวัวที่ผมนะครับ ชอบซื้อแล้วก็ชอบที่จะอ่านำมาเป็นวัวปลายน้ำมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นแบบไหนก็เราไปดูนะครับ ครับอย่างก็เริ่มกับคอกนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับก็ดูนะครับ ให้ดูด้วยตาของพี่น้องก่อนนะครับ ว่าผมจะซื้อวัวในลักษณะไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ครับไล่ไปทีละตัวนะครับ ครับอย่างกับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นวัวสไตล์บราห์มันบวกกับวัวอ่าพื้นบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวไทยผสมบราห์มันมาแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นวัวอ่าบราห์มันที่อ่าค่อนข้างจะยังเลือดไม่สูงเท่าไหร่ก็อ่าผสมมานะครับ ก็จะทำให้มีลักษณะตัวที่ค่อนข้างจะหนา แล้วก็มีเข่าที่ค่อนข้างจะยาวครับ ผมจะเลือกซื้อในส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวสไตล์สเปคสเปคนะครับบราห์มันผสมกับวัวพื้นบ้านนะครับ ในช่วงแบบอย่างนี้นะครับ วัวหน้านะครับ หน้าแกหูสั้นนะครับ ตัวทรงบราห์มันนะครับ ผมจะไม่ซื้อวัวที่ตัวสูง แล้วก็ตัวรัดๆนะครับ ที่สังเกตได้นะครับ ผมจะไม่ซื้อวัวตัวที่สูงๆรัดๆครับ เพราะว่าการออกของเนื้อนะครับ จะสู้วัวบราห์มันอ่าผสมพื้นบ้านไม่ได้นะครับ จะออกแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นะครับเนี่ยครับผมก็จะซื้อแบบสไตล์นี้ครับบราห์มันแดงๆนะครับ นี่นะครับมันแดงๆอย่างนี้นะครับขาวๆเนี่ยจะเป็นสเปคเวียดครับ ส่วนช่วงนี้ผมจะซื้อเป็นสเปคเวียดซะส่วนใหญ่นะครับนี่ครับนี่นะครับให้ผมดูตัวนอนนี้นะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้จะค่อนข้างที่จะมองชัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอ่าดูออกนะครับ เพราะว่าลักษณะแบบไหนครับ หน้าจะปากใหญ่ๆนะครับ เราจะไม่เลี้ยงวัวปากเล็กๆนะครับ ปาก ถ้าผมเรียกก็คือเป็นมันจะเป็นปากเล็กๆนะครับเป็นวัวคล้ายๆลูกกระทบนะครับอ่าสังเกตได้ครับดูครับ เป็นวัวทรงลึกๆนะครับลึกๆเขายาวๆนะครับ ประมาณนะครับหน้าสั้นๆนะครับ นี่นะครับอ่าดูนะครับ นะครับสองตัวนี้นะครับจะมีความลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะครับ ให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับ อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปครับก็คือ วัวชุดนี้จะสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบวก นิดหน่อยนะครับขาดเกินนิดหน่อยครับก็จะให้ดูนะครับอ่านี่นะครับจะเป็น ลักษณะที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับเพราะว่าอ่า การเลี้ยงหรือว่าการขายออกนะครับจะได้ราคามากกว่าวัวที่เป็นลูกกระทบหรือว่าจะเป็น ประมาณเป็นธรรมดานะครับ จะให้ดูนะครับลักษณะที่ผมชอบเลี้ยงนะครับอ่านี่นะครับกับตัวเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับวัวเขาเรียกว่าวัวหูสั้นหน้าแก่ครับ แล้วสไตล์นะครับแต่ให้ดูนะครับตาม ชีตหรือว่าอ่าตรงช่วง ลึงนะครับจะมี คล้ายๆของบราห์มันอยู่นิดหน่อยนะครับดูนะครับตางอกนะครับ จะมีทรงที่ทรงที่คล้ายบราห์มันนะครับ เพราะว่าเป็นวัวที่ผ่านบราห์มันมาแล้วครับผสมกับวัวพื้นบ้านนะครับก็ค่อนข้างที่จะ โอเคในตอนเลี้ยงออกนะครับเป็นวัวสเปคนะครับ เรียกสั้นๆก็คือวัวสเปคนะครับ เผื่อใครที่อยากจะซื้อขายนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมไปซื้อ หรือผมมีช่องทางอะไรก็ จะบอกแนวทางไว้นะครับนี่ครับหน้าแก่อย่างนี้นะครับ โอ้โหนี้สวยครับสวยสวยครับจุดนี้สวยนะครับ ขาวยาวหมดเลยครับตัวนี้ นี่ครับ โดยรวมก็จะเป็นสไตล์เดียวกันหมดนะครับ หูสั้น หน้าแก่นะครับหูสั้นหน้าแก่ บามันนะครับดูนะครับดูตัวนี้หน้าสั้นๆใหญ่ๆนะครับดูตัวนะครับบามันจ๋าเลยครับดูตะนอกครับ ตะนอกตั้งเลยครับ นี่ก็เป็นสเปคนะครับสเปคสเปคทั้งนั้นนะครับตัวนี้สวยๆทั้งนั้นครับ ชุดนี้นะครับ ให้พี่น้องเปรียบราคาดูนะครับ วัวอย่างนี้นะครับ ในสามราคาสามหมื่นห้าพันครับก็ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับโอเคเลยในการ เลี้ยงนะครับเราก็ต้องมาวัดกันทีอีกทีในตอนช่วงอ่าอีกสี่เดือนต่อไปนะครับว่าเราจะมีราคาที่ขึ้นเนาะ มากน้อยเพียง ไหนนะครับเราก็ เลี้ยงไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะชอบเลี้ยงสไตล์แบบ แบบนี้ครับให้ดูตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ชอบนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับโอ้โห ดูตัวนี้ครับ <laughs> ดูครับ ดูนะครับโอ้โห สวยนะครับตัวนี้ บอมมั่นนะครับ บอมมั่นดีเลยครับตัวนี้ วัวชุดนี้จะอายุอยู่ ออกสู่ก็อ่า สี่ปีห้าปีก็มีนะครับ <laughs> บางตัวก็ผัดฟันมาแล้วเต็มแล้วครับสอง นี่ครับดูนะครับโอ้โหดูโดยรวมครับสวยมากครับชุดนี้ โอ้โหครับชุดนี้ นี่นะครับชุดนี้ครับ อือหือสเปคเลยครับสเปคเวียดเลยครับตัวนี้ เผื่อท่านใดที่อยากจะเลี้ยงวัวต้นน้ำเอ้ยขออภัยวัวปลายน้ำครับ ที่อยากจะเลี้ยงไว้ติดสักตัวสองตัวนะครับเพื่อขายเขียงตามตลาดแถวบ้านได้นะครับก็ผมจะอยากจะแนะนำก็ให้เลี้ยงเป็นสไตล์แบบ บราห์มันหน้าแก่ๆนะครับเพราะว่าตอนออกครับมันจะออกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตะหนอกก็ออกสวยตูดก็ออกสวย กล้ามเนื้อทั้งช่วงอกก็ออกสวย อ่าสันนอกสันสันนอกครับเดี๋ยว เราพูดกันง่ายๆก็คืออ่าบริเวณหลังครับแค่หลังก็จะกว้างครับการออกก็จะออกค่อนข้างโอเคสวยครับ แขกหรือว่าอ่าตามเขียงแถวบ้าน พี่น้องบางท่านก็อาจจะชอบได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ นี่ครับแต่ถ้าฟีดกันน่ากลัวครับตัวนี้ต้อง ต้องทำใจนะครับเรื่องกัน เขาเล่นกันครับ ขู่กันนะครับเพราะว่างัวมันจะ อยู่โอ้โหสี่ห้าปีทั้งนั้นครับ ดูตัวนี้ครับนี่เขาไม่ยาวแต่ดูสไตล์นะครับอ่าดูสไตล์นะครับ นี่นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับดูครับ ผมว่าพี่น้องหลายท่านก็อาจจะชอบเหมือนผมนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมว่าบางท่านก็ อาจจะชอบแบบผม บ้างก็มีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูอีกชุดหนึ่งครับเป็นวัวสามหมื่นห้าเหมือนกันนะครับแต่คัดคอกแยกไปนะครับเพราะว่า โอ้โหคอกอยู่แคบๆไม่ไหวนะครับ เล่นกันแรงมากครับจุดนี้ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกชุดหนึ่งกัน เลยครับไปครับ ครับนี่จะเป็นอีกชุดหนึ่งครับที่ผม จะพามาดูครับในวัวราคาสามหมื่นห้าพันนะครับ ดูนะครับความแตกต่างนะครับมันมีตรงไหนบ้างนะครับดูนะครับ <laughs> นี่นะครับผมจะเลี้ยงวัวสไตล์นี้นะครับตะหนอกใหญ่ๆหน้าแก่ๆสไตล์บราห์มันบราห์มันผสมมานะครับ จะมีอ่าลักษณะการออกของเนื้อหรือว่าตอนช่วงสี่เดือนไปแล้วนะจะค่อนข้างโอเคนะครับนี่นะครับวัวแก่ๆสี่ปีห้าปีทั้งนั้นครับ บอกตัวน่าจะมากกว่าห้าปีครับ <laughs> นี่ครับ จะหนอกครับ นี่นะครับสามตัวนี้น่าจะ ดูครับดูครับตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นลักษณะที่สเปคสเปคนะครับเวียดชอบนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงนะครับผมก็ แนะนำลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะได้ราคาดีนะครับแบบนี้นะครับดูนะครับสามตัวนี้ครับ <laughs> ถ้าตอนออกนะครับเดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูนะครับว่าตอนออกจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับสามตัวนี้นะครับ นี่ครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัว ชุดเดียวกันครับ นี่ครับอ่าเป็น หูสั้นหน้าแก่ครับแต่ตัวนี้อาจจะหน้ายังเขาไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับยังหน้าไม่แก่แต่ว่าตัวสวยครับตัวแดงนี้เป็นบราห์มันดีนะครับตะหนอกใหญ่ครับ แข้งขานะครับดูครับดีนะครับ จะออกดีครับชุดแบบนี้ครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อ่าครับนี่ครับเดี๋ยวผมมาดูพามาดูอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหตัวนี้ อยากจะบอกครับสเปคจ๋าเลยครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้สเปคจ๋าเลยครับนี่นะครับ จะเป็นวัวหน้าคล้ายๆวัวไทยๆนะครับแต่ว่าดูตรงชีสเขานะครับมันจะไม่ใช่ชีสวัวไทย เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเหมือนผสมบราห์มันมาครับตะหนอกใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับวัวแก่ตัวนี้นะครับ นี่ครับดูเขานะครับยังกับตัวเมียเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะชอบเลี้ยงสไตล์แบบนี้นะครับ นี่ครับอ่าตัวนี้นะครับ หูสั้นหน้าแก่นะครับอย่างนี้นะครับโอ้โหสเปคอย่างนี้นะครับ อืม อยากจะรู้ตอนออกจริงๆนะครับสวยมากเลยครับ นี่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นชุดที่ผมจะพามาดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งวัวหูสั้นหน้าแก่ ตะนอก นี่นะครับตะนอกหรือล้มนะครับหูสั้นหน้าแก่ แล้วก็จะเป็นวัวที่ อ่าหน้าไม่ค่อย แก่แต่ว่าเป็นวัวสไตล์ประมาณดีๆนะครับ นี่นะครับแดงแป๊ดเลยครับนี่นะครับ ก็จะปนกันไปนะครับ ตัวนี้ก็อายุเยอะนะครับดูครับดูช่วง นี่นะครับไข่เริ่ม ยานแล้วครับ ตัวนี้ครับดูนะครับนี่นะครับสไตล์นี้ครับเลี้ยงออกนี้ครับ เลี้ยงออกสวยนะครับสไตล์นี้นะครับ หรือถ้าพี่น้องบางท่านชอบ แบบนี้ก็ แนะนำให้เลี้ยงเหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะครับแบบนี้นะครับ แก่ดีนะครับแก่ดี ว่าแก่ๆจะเลี้ยง ตอนช่วงสี่เดือนไปแล้วก็จะค่อนข้างที่จะน้ำหนักดีนะครับ ครับก็เดี๋ยว ถ้ามีวัวราคาอย่างไรทิศทางไงเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยกับพี่น้อง ในคลิปต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีวัวสไตล์ หูสั้นหน้าแก่หรือว่าทิศทางราคาวัววันนี้ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ขอให้กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปครับ ถ้าผมมีวัวมาขายหรือว่ามีวัวที่จะมา อ่าอัพราคาหรือว่าอัปเดตอะไรกันก็ ผมก็จะมาลงให้พี่น้องได้ดูกันนะผมก็ขอ ติดตามไว้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ